สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับ มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะฮะ สำหรับในการผลักดันนะฮะสำหรับในเรื่องของที่เขาบอกว่าเอาเรื่องของเว็บการพนันเนี่ยนะฮะเอามาขึ้นบนดินนะนั่นก็คือว่านี่เป็นโครงการหนึ่งของในสภาที่เขาจะกำลังที่จะยื่นอยู่ขณะนี้แต่ขณะเดียวกัน
เอ๊ะเขาว่าผ่านแล้วไม่ใช่
อะไรนะฮะ
เห็นเขาว่าผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วใช่ไหมหลวงพ่ออ่าแต่ขณะเดียวกันไอ้ที่ไม่ผ่านก็คือว่าตัวของพ่อที่ฆ่าลูกในข่าวที่แบบแบบเนี่ยก็คือว่าที่เขาเครียดเนี่ยหลวงพ่อนะก็เครียดก็เพราะเรื่องของเว็บพนันอย่างเงี้ย แล้วอย่างนี้เนี่ยโห
แต่ยังไงยังไงนะสันดานคนไทยเนี่ย จะปราบปรามยังไงก็ตาม มันสัน สันดานการพนันมันฝังหัวมา
ฮะ
เกิดมาเนี่ยมี สัญชาตญาณ ตั้งแต่เล็กเลยนะ
ครับ
อยากจะเล่นอะไรที่มันทำนายทาย
อ่า
เสี่ยงกันเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ทำนายทายเสี่ยงเนี่ย มันติดมานิสัยตั้งแต่เล็ก
จริงจริงหลวงพ่อ
ยาก แต่ถ้าว่าจะล้างบางกันยังไง แน่นอนอ่ะก็มีคนพูดว่าต้องล้างที่นิสัย
อืม อืม
ถ้าล้างนิสัยคนได้ ไม่ฝักใฝ่อบายมุข
ฮะ
หาความสุขเหนืออบายมุข
ครับ
ไอ้เงี้ยมันไม่ต้องมามาไล่จับไล่อะไรกัน มันจะไม่ไปหาคน ไม่ไปหาเลย
ครับ
เพราะรู้ว่ามันเป็นทางเสื่อม
อืมอืม
อบายมุขเนี่ยเป็นทางเสื่อม
ครับหลวงพ่อ
นั้นไอ้พวกที่เล่นเล่นมาแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วฆ่าตัวตายฆ่าลูกฆ่าครอบครัวเนี่ย ก็มันทำเสื่อม
ครับหลวงพ่อ
มันตีพาสปอร์ตเสื่อมไปแล้ว เพื่อจะไปเดินทาง
<laughs>
ไปประเทศที่เสื่อม
ครับอืมไอ้เงี้ยก็หลวงพ่อครับอย่างตัวของเว็บพนันอย่างเงี้ยหลวงพ่อมันใครๆก็เล่นได้แล้วหลวงพ่อก็คือเปิดเปิดเปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บเห็นเว็บมาปุ๊บเล่นได้หมดเลย
ก็เนี่ยรัฐบาลถึงคิดอยากจะเอามันขึ้นมาบนดิน
อ่า
ถ้าอยู่ใต้ดินมันก็ประโยชน์ก็จะไปตกอยู่กับในทุน
ครับ
เจ้าหน้าที่
ครับ
ซึ่งไปมีเอี่ยวมีหุ้น
ฮะ
หรือว่าทำเป็นขยิบตาไม่รู้ไม่เห็น
ครับ
อะไรเนี่ย ไปรีดไปไถอีกเก็บโน่นเก็บนี่
อืม
ก็เลยเกิดไอ้กระบวนการพวกอบายมุขเนี่ย มากขึ้นแต่ว่านิสัยคนไทยเนี่ยถ้าเปลี่ยนได้นะให้รู้จักคำสอนพุทธเจ้าสักนิดนึง
ครับ
ว่าอบายมุขมันแปลว่าปากทางแห่งความหายนะ
อืมครับหลวงพ่อ
ไม่มีใครที่จะเจริญบนปากทางหายนะ ถ้าเขารู้สักอย่างนี้แล้วไม่ไป ข้องเกี่ยว เราก็ไม่ต้องมีรัฐบาลมาเสียหัว เรื่องแบบนี้
จริง จริง
แต่ว่าถ้าขืนปล่อยไป มันไปมุดอยู่ใต้ดินอยู่เรื่อย
ฮะ
มันก็เซาะกร่อนสังคมไทย
จริงครับหลวงพ่อ
รัฐบาลก็ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
แต่เอาขึ้นมาข้างบนเนี่ย ได้แต่มันก็ได้ในเสียนะ
ฮะ จริงครับหลวงพ่ออ่า
ได้ในเสียแน่นอน
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าดีกับเสียกับเสียไม่ได้สักอย่าง รัฐบาลก็คงคิดอย่างนี้
ครับหลวงพ่อฮะอืม
คนส่วนใหญ่ก็คิดดี
คือ รัฐบาลเนี่ยคือเห็นในเรื่องของวิธีการเกิด ของการทำเอ่อคอรมออะไรอย่างนี้นะฮะแต่ขณะเดียวกันวิธีการแก้ไขหมายถึงว่าคนเดี๋ยวนี้เด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็สามารถเล่นได้แล้วหรือยังไง
ใช่ตอนนี้มันเล่นกันเด็กมากขึ้น
ครับ
ไอ้ติดยาไอ้บุหรี่ไฟฟ้าก็ติดเล็กมากขึ้นอะไรคดีข่มขืนคดีชกตีตอนนี้อายุมัน น้อยลง
ครับหลวงพ่อ
มันทำตั้งแต่อายุน้อยๆ
จริงเหรอหลวงพ่อ
แล้วทำได้รุนแรงเท่ากับผู้ใหญ่
ครับ
เนี่ยไอ้อย่างที่ยกพวกตีกันตายแทบทุกวัน
ฮะ
เรื่องอะไรแค่มองหน้า โจเมืองนนท์
ครับ
เมือง ไม่เล่นมาทำใกล้ๆวัดเรา
ครับ
แค่มองหน้าก็ต้องฆ่ากัน
อืมอืม
ทีหลังก็คุมหน้าซะหน่อย
<laughs> มันมีเพราะเป็นเพราะว่าทำนี้หรือเปล่าครับหลวงพ่อเฉพาะของเราคือมองหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ที่อื่นก็ฝรั่งฝรั่งเขามองหน้ากันได้เดี๋ยวหลวงพ่อ
ไม่รู้มองก้นได้เปล่า มองหน้า
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
งั้นก็ต้องก้มมองเท้า
ครับหลวงพ่อแต่ขณะเดียวกันผมพูดถึงอายุสิบแปดครับหลวงพ่อครับอ่าฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือเด็กสิบแปดเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไปเล่นพนันแต่บางคนนะหลวงพ่อที่ผมเจอนะฮะล่าสุดนี่เลยฮะอ่าอายุสิบแปดแต่เขาเรียกว่านะอายุน้อยร้อยล้านจริงๆเพราะอะไรฮะหลวงพ่อ เล่นโดรนแล้วนี่เนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ลพบุรีนะหลวงพ่อเขาเล่นโดรนแล้วได้ไร่หนึ่งเนี่ยไร่ละเจ็ดร้อยบาทพ่นยา อายุสิบแปด
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมีเงินเดือนอยู่ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนโอ้โห นะฮะ
ข้าราชการอาย
<laughs> เจ็ดหมื่นบาทต่อเดือนนะตอนนี้ก็คือว่าน้องคนนี้ก็คืออายุสิบแปดเองนะครับหลวงพ่อแต่โอ้โห
จริงที่เด็กที่วัดนี่ก็มีคน
ฮะ
ออกไปไม่นานเนี่ยไปซื้อบ้านหลังสี่ห้าล้าน
โอ้โหเห็นไหม
ไม่ได้ซื้อผ่อนส่งด้วยนะ
เออ ครับหลวงพ่อ
ใจเลยเลย
เออโอ้โหเนี่ยฮะหลวงพ่อ
เมื่อก่อนนี้เป็นเด็ก อยู่เนี้ย
ครับ
กงเก่งกงเก่ง
ครับ
ไม่เคยดีเท่าไหร่หัวดื้อด้วย
ฮะ
แต่พอมันไปรู้ไอ้เรื่อง เทคโนโลยีอะไรเนี่ย
ครับหลวงพ่ออืม
มันก็เลย
อืมอืม
หาเงินคล่อง
ครับหลวงพ่อคือล่าสุดก็คือว่าน้องคนนี้เขาเขาบอกว่าผมน่ะขอตังค์แม่ซื้อโดรนเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ หมื่นอะไรเงี้ยแล้วจากนี้ไปก็คือพอเขาได้ตรงนี้นี่ตอนนี้มีทั้งหมดสิบลำด้วยกันโอ้โห
รับจ้างพ่นยา
พ่นยาอย่างเดียวหลวงพ่ออย่างเงี้ยฮะ
ไอยาฆ่าแมลงเนี่ย
ใช่
คนไปฉีดว่ามีแต่อันตราย
ครับ
ถ้าจ้างโดนได้เขาสบายและปลอดภัย
ปลอดภัยหลวงพ่อ
จ่ายเงินนิดหน่อย
ครับนะฮะเขาบอกว่าไร่นึงก็เจ็ดร้อยไร่ละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยโอ้โหอย่างนี้แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยก็ก็ตอนนี้ไปสอบที่มอเกษตรอีกโอ้โหทีนี้แบบระเบิดระเบ้อเลยทีนี้อ่าไปเรื่องอย่างนี้เลยครับหลวงพ่อก็ผม
ต่อยอดความรู้
ยิ่งฮะหลวงพ่อ
ยอดความรู้ต่อ
นี่ฮะ
ติดเปรียบความรู้ใส่เข้าไป
นี่ฮะผมกำลังเปรียบเทียบไงหลวงพ่อกับเรื่องของเว็บพนันอย่างเงี้ยอ่ากับเด็กที่ อุตริไปเล่นการพนันกับเด็กอีกคนหนึ่งกำลังเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปต่อยอด
ใช่ มาสัมมากับมิจฉา ไอ้ไอ้การพนันเป็นมิจฉา
ฮะ
ไอ้เล่นทำโดนทำอาชีพช่วยเกษตรกรเป็นสัมมาชีพ
ฮะอืม
สัมมาชีพมัน อาชีพชอบฮะ
ครับหลวงพ่อ
ใครๆก็ชอบคนแบบนี้
อืม มันก็มีแต่ต่อยอดเลยหลวงพ่อ
ใช่ใช่
อ่าเด็กน้องก็มีแต่ต่อยอดเขาบอกแล้วผมก็ถามน้องเขาว่าเออแล้วเนี่ยจากสิบลำเนี่ยคิดว่าจะ จะเอาสักกี่ลำถึงจะคิดว่าในสูงสุดหกร้อยลำ
โอ้โห
โอ้โห บอกผมจะเล่นทั้งประเทศ
จาก โอ้
โอ้โหอย่างนี้เลยผมว่าเออผมจะเล่นทั้งประเทศหมายความว่าเออผมก็จะมีพนักงานเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเออ
พนักงานเดินสายเลย
เดินสายเลยหลวงพ่อโอ้โห
เกษตรกรมีตั้งเป็นแสนแสนราย
ครับหลวงพ่อ
ล้านล้านราย
ฮะผมก็เลยจับเด็กคนนี้บอกเดี๋ยวขอเป็นขอเป็นมิตรตลอดไปนะ <laughs> เออขอเป็นมิตรตลอดไปเอ๊ะสมัยเด็กๆเราไม่คิดอย่างเขานะอะไรอย่างเงี้ย
สมัยนู้นสมัยนู้นมันไม่เอื้อ
ครับหลวงพ่อ
เทคโนโลยีแทบจะไม่ได้จับได้แตะไม่ได้พบได้เห็นเลยนะ
ครับ
ตอนเราเด็กๆอ่ะ
ครับจริงหลวงพ่อ
ไม่เห็นเลย
มันแพงไงหลวงพ่อเออมัน
ไม่ใช่แล้วไอ้พวกนี้ก็ยังไม่เกิด
เออจริงครับ
ไอ้โดรนนี่มันเกิดขึ้นไม่กี่ปีนี่
ครับหลวงพ่อเอออันนี้มันเขาเรียกว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่หรอกผมกำลังมองกำลังเปรียบเทียบว่าไอ้เว็บเนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีเหมือนกัน
ใช่
อ่าโดรนมันก็คือเทคโนโลยีแต่มันคนละอย่างกันเลยสร้างเงิน
มันใช้ฝ่ายบวกไม่ใช้ฝ่ายลบ
ครับหลวงพ่อ
ถ้าใช้ฝ่ายบวกมันก็ดีเพิ่มขึ้น
เอออย่างนี้
มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมาก
ครับครับเออเนี่ยแต่ว่าบางคนเด็กบางคนมาอายุสิบแปดแต่ว่าโอ้โหเล่นเว็บพนันเนี่ยมือขึ้น มือขึ้นโอ้โหขึ้นอะไรเงี้ยแต่ยังไงยังไงมันก็ไม่เท่ากับเด็กคนนี้ที่แบบว่าไม่มีตกเลย อะไรเงี้ยเงินไม่มีตกเลยงั้นหลวงพ่ออ่าฮะนี่อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อแล้วอย่างนี้เราจะก็เรียกว่าเด็กอายุสิบแปดแล้วเข้าไปในเว็บอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอาเขาเรียกว่าคำสอนยังไงไปบอกเขาดีครับหลวงพ่อ
ขออย่างเดียวเขาอย่าใช้ทางลบแล้วกัน คำเดียวเปรี้ยงเดียวคุณใช้เทคโนโลยีทางบวก
ฮะ
ตัวเองก็ปลอดภัย เป็นงานอาชีพที่ไม่มีคดี
ครับหลวงพ่อ
ทำไปทำไมหัวคิดปัญญา บารมีเกิดขึ้นเลย
ฮะ
ไอ้นี้ต่อยอด
ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่ต่อยวบ
ครับอย่างเงี้ย
อีกฝ่ายหนึ่งต่อยวบเลย
ครับหลวงพ่อ
ลงวับเลย
แม้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยของหลวงพ่ออย่างอย่างอย่างของของเว็บพนันอย่างเงี้ยเออไอ้ข่าวที่ผ่านมาที่ว่าพ่อที่ว่ารักลูกเหลือเกินรัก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 เออล่าสุดเนี่ยคือพาไปเออเออซื้อของขวัญจัดวันเกิดให้ลูกเออเรียกลูกที่รักที่รักตลอดนู่นนี่แต่ไปแพ้ภัยก็เพราะเรื่องของพนันเครียดจัด
ใช่
อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
โอ้ยตอนนี้นะคนฆ่าตัวตายนี่
เออ
นับวันมากขึ้น
ครับหลวงพ่อ
สงสารผู้หญิงคนหนึ่ง หมดเงินเลย
ฮะ
เขามาทำชวนหุ้น มันหุ้นแล้วมันไม่มี ไม่มีเป็นห้างนั่งร้านต่อยอดให้เลย ทั้งไปยืมเขามาทั้งของตัวเองหมดไปห้าล้าน
โอ้โห โอ้โห
นอนเขาว่าไอ้ไอ้ข้างบ้านได้ยินนะ
ฮะ
ผู้หญิงคนเนี้ยดึกๆแล้วก็ยังนอนสะอื้น เสียงสะอื้น
ฮะ
ก็ไปยืนตรงหน้าต่างใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็สะอื้น
โอ้โหหลอนกันนะจริง
ได้ และไอ้คนข้างบ้านเขาก็ได้ยิน
ๆครับหลวงพ่อเออ
โอ้เสียงสะอื้นแทบทุกคืน
ครับหลวงพ่อ
จนวันหนึ่งผูกคอตาย
โอ้ตายแล้วโอ้นี่หลอนจริงเลย ครับหลวงพ่ออืม
แม่น่าเสีย
เออครับ
ไอ้เรื่องต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ย น่าเป็นห่วง
ฮะ โอ้
บางคนก็ไม่ได้ถูกตุ๋นตกต้มอะไรหรอกแต่ลงทุนแบบถล่มทลาย
เงินนะ ฮะ
ทุ่มอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
ทุ่มแล้วทุ่มเททุ่มทิ้ง มันไม่ได้ทุ่มกลับมาท่วม
ครับ
ทุ่มแล้วทิ้งเลยจนหมดเป็น
โอ้ตายแล้วฮะเออทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเริ่มที่ใจนะหลวงพ่อเออเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจริงๆน่าจะเออเธอก็น่าจะปลงสำหรับในเรื่องของว่า เธอไปแล้วนี่ <laughs> อะไรเงี้ยเอออ่าฮะครับหลวงพ่อเอ้าคุณพ่อฮะกลับมาที่วัดสวนแก้วโอ้ตอนนี้หลวงพ่อเป็นไงบ้างเรื่องรถนะ เออตอนนี้เรื่องรถอ่าที่ที่
อ๋อรถที่ไม่ใช้นะญาติโยมรถที่จอดทิ้งตายตั้งสามปีสี่ปีจนยางแบนแตหมดแล้วเนี่ย
ที่ที่ไม่ได้ใช้อะ
บอกรถที่วัดไปรับเถอะ ดีกว่าไปเป็นวัตถุ เศษเหล็กสนิมขึ้น นานไปก็มีแต่ผุสับเผาเสียผุเน่าเผาเสีย เอามาบริจาค ให้เด็กมันได้ทำซ่อม แล้วคิดแก้ไขถอดอะไร ฝึกสมองเด็ก ให้รู้เรื่องรถยนต์กลไกต่างๆ
ครับหลวงพ่อ
ให้เขาได้มีอาชีพดีกว่าโยม ดีกว่าไปจอดทิ้งเฉยๆ ให้ทุนการศึกษาเด็กไปในตัว แล้วก็อย่าลืมกันนะช่วงนี้นะ ทางวัด คิดไม่ถึงเหมือนกันทีแรก ที่เปิดรับของไม่ใช้เนี่ย คุณไม่ใช้เราขอนี่ เดี๋ยวนี้กลายเป็น กิจการโครงการ ที่สร้างสรรค์ อาชีพคน เลี้ยงคน ให้มีงานทำมีอาชีพส่งลูกเรียน เดี๋ยวนี้เด็กที่ไม่ได้เรียนเนี่ย ถ้าใครเอามาฝากไว้ที่นี่ เราก็จะจัดให้เข้าเรียนค่ารับส่งออกให้หมดอาหารการกินออกให้หมดขอให้เป็นเด็กดี ถ้าได้เด็กดีมาอยู่ที่วัด จะได้เรียนต่ออย่างดี ต่อไป
อืมโหอย่างนี้หลวงพ่อถ้าสมมติว่าถ้ารถเยอะมากขึ้นคนก็แห่กันมาให้รถหลวงพ่อและพวกเด็กโรงเรียนอาชีวะเขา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 เรียกว่ามาขอฝึกงานอย่างเงี้ย
ใช่ได้เลย ก็ให้ก็มีรายได้ถ้าเขามาซ่อมมาถอดอะไรไปขาย
ฮะ
ขายได้ก็แบ่งกันไป
โอ้ย
คนละครึ่ง
โอ้โหที่คุณได้บุญนะได้บุญเยอะๆเลย
วัดครึ่งหนึ่งเด็กครึ่งหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
ก็จะได้ไปร่ำไปเรียนต่อ
อืม ฮะ แล้วแล้วแล้วช่วงนี้เยอะอย่างพ่อรถรถพอที่จะให้เด็กๆมา
เออมันก็มาเรื่อยๆนะแต่มันไม่มากเท่าที่เราคิด
ครับหลวงพ่อ อืม
เรานึกว่ามันจะเยอะพอเรานั่งรถไปบิณฑบาตเรายังจอดเกลื่อนไปหมด
ครับหลวงพ่อ
สนิมขึ้นแล้ว
ครับครับ
ยางแบนแล้ว ก็ยังมีคนประเทศอะไรนะปู่โสมเฝ้าทรัพย์
นี่ไงเออ
ปู่โสมเฝ้า
เป็นของพ่อไม่อยากให้อะไรเงี้ยเออระลึกถึงพ่อ
อยากเอาไว้ดูตังหน้า
<laughs> หลวงพ่อแต่แต่หลวงพ่อเนี่ยคือรับทุกจังหวัดใช่ไหมฮะหลวงพ่อหรือยังไงอะรถน่ะ
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัด
เพราะว่าทางมันอยู่เขตไหน ทางภาคใต้เราก็ให้สุราษฎร์ไปรับ ถ้าอยู่ทางเหนือเราก็ให้ตากไปรับ
อ๋อ ครับหลวงพ่อ
ถ้าอยู่ทางอีสานเราก็ให้บุรีบุรีรัมย์ไปรับ
ครับอ่าฮะ
เรามีสาขาอยู่
ครับหลวงพ่อ
ทุกภาค
ก็คือว่าทุกคนเนี่ยก็คือว่าโทรมาที่วัดสวนแก้วแหละ
ใช่
แล้วก็บอกจำนงว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนอ่าฮะแล้วก็ก็อยู่ที่ไหนก็ไปรับหมด
เขาไปรับหมด
ครับหลวงพ่ออ่าฮะอ้าวฟังดีๆนะอ่าไม่รับทุกจังหวัดไม่ใช่เฉพาะแค่จังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะ
เอาทิ้งทวนสุดท้ายหน่อยนะโยม
อ่าฮะ
พืชผักผลไม้รากไม้ปีนี้อากาศหนาว พออากาศหนาวเนี่ยมะม่วงออกทุเรียนออกโอ้ยออกสะพรั่งเลย <coughs> มะปรางออก ถ้าจะมาวัดสวนแก้วให้ดีมีผลไม้ติดไม้ติดมือ ก็ตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภา เพียบเลย ทุเรียนมะม่วงมังคุดอะไรต่างๆ จะมีมากที่สุดใน สี่ห้า เดือนนี้ ถ้าหลังจากนี้ไปวัดไหนก็ไป ถ้าช่วงนี้ให้มาวัดสวนแก้ว แน่นอน
<laughs> เราจะได้กินทุเรียนหน้าหนาวป่ะหลวงพ่อ
ทุเรียนมันมีมาแต่ทางภาคใต้นะ
อ๋อเหรอ
ลูกโอ้โหลูกใหญ่ๆ
ครับ
แต่ยังว่านะ
อืม
คุณภาพมัน
เออ
มันไม่ถึงเมืองนนท์
เอ้าแล้วแล้วแล้วที่ที่ที่สวนหลวงพ่อตอนนี้
ที่ปราจีนมี
ที่ปราจีนมี
จันทบุรี
ฮะ
ออกดอกสะพรั่งเลยกัน
อุ้ยอ่าฮะ
ปราจีนก็มี
ตอนเนี้ยเหรอหลวงพ่อ
ใช่ใช่
อ่าออกดอกสะพรั่งเลยเหรอหลวงพ่อ
ใช่ พฤษภามิถุนา
ฮะ
ทุเรียนจะมาเพียบเลย
อือหือเอาแล้วอ่าฮะตอนนี้ได้กินเขาเรียกว่าเออแล้วตั้งชื่อหรือยังหลวงพ่อว่าเป็นทุเรียนสวนแก้ว
แต่มันก็ต้องต้องแยกเราจะไปหลอกชาวบ้านเขาเดี๋ยวก็จับได้ โดนถล่มกระสุนตก
<laughs> ครับหลวงพ่อ
มันก็มีบอกอันนี้ของจันนะ อันนี้ของกบินนะ
อ่า
ของกบินก็จะอร่อยกว่าจันนิดนึง
อ่า
คุณภาพดีกว่านิดนึง
ครับหลวงพ่อ
อันนี้ของนนนะ ราคาริ้วเลย
อืม
สี่พันห้าพันถึงหมื่น
ครับหลวงพ่ออืมโอ้ย ตอนนี้ที่เอ่อที่จังหวัดนนท์ยังมีสวนทุเรียนอยู่เหรอหลวงพ่อตอนนี้
ก็มีเริ่มปีเริ่มมีปีนี้หลังจากน้ำท่วม
ครับ
เดี๋ยวปลูกกันใหม่
อ่า
และพวกที่น้ำท่วมและไม่ตายเขากู้ไว้รอดเขาก็ต้นใหญ่
อ่า อืมอืม
แต่ตอนนี้พวกที่ปลูกใหม่
ครับ
หลังห้าสี่
ครับหลวงพ่อ
เขาก็ปลูกตอนนี้ตกลูกกันใหญ่เลย
ครับหลวงพ่ออืม
ปีนี้คิดว่าเป็นหมื่นหมื่นลูก
ครับอืม
ในรอบๆวัดนี้
ตอนนี้มีคนถามเยอะครับหลวงพ่อครับว่าแหม เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยากจะไปตลาดนัดอยากจะไปซื้อของดูของด้านหน้าเป็นยังไงครับหลวงพ่อ
มาช็อปที่นี่เลย มีให้ช็อปหลายอย่าง
<laughs> ครับ
โอ้ตอนนี้สบายใจแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ไออาคารที่เราตั้งของ ราคาถูกอะ
ครับ
เรียกอะไรอะ
อ๋อของผมครับ
ของถมสวนแก้ว
ครับของผมสุดแก้ว
ใช่
<laughs>
ชิ้นละบาทสองบาทห้าบาท
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ถังน้ำนะลูกอย่างเงี้ย
ฮะ
ขายลูกสองบาทสามบาท
หุย
มีที่มีหูหิ้วที่เวลาเขาจะ ซักผ้า
ฮะ
ไอ้ที่ถูพื้นอะ
อ๋อม็อบนะ
แล้วจุ่มๆนะ
อ่าครับครับ
เนี่ยลูกละสี่บาทห้าบาท
อ๋อครับหลวงพ่อยุคนี้ต้องประหยัดดีวันนี้
ถ้ามอง เขาขายสิบยี่สิบบาทอะ
ฮะ
เรามาขายห้าบาท
โห ถังหลวงพ่อ
ใช่ถังเป็นถังขนาดนั้นเนี่ยที่เขาจุ่ม
อ่า
ซักผ้าไอ้ที่ถูเงี้ย
ครับครับหลวงพ่อเออ
บานเลย
อ๋อที่มันมีบีบเบิบอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอโอ้ถังอะไรหลวงพ่อ
ใช่นั่นเนี่ย ขายห้าบาท
โอ้ย
ถ้าเหลืออันไหนนะขายจนเหลือน้อยแล้วยิ่งถูกเหลือน้อยยิ่งถูก
ครับหลวงพ่อ
ถูกจนให้มันหมดไป
อืมอืมคือเขามาถวายหลวงพ่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ตอนนี้มีของอะไรแปลกๆไม้คล้ายๆไม้ต้นปอ ลำเล็กๆขนาดนี้นะ
ครับหลวงพ่อ
ให้มาเยอะเลย
ฮะ
ใส่ลังมาเลยนะ
ครับหลวงพ่อ
เรามาถึงแล้วก็มาหักหักหัก
อ่าฮะอ่า
มานั่งบิณฑบาตข้างหน้าวัด
ฮะ
ก็หักไปเรื่อยๆหักแล้วก็มาใส่เป็นปุ๋ย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ใส่โคนทุเรียน
อ่าฮะอืมเปิดกี่โมงหลวงพ่อข่าวคนก็ถามกันจังเลย
เฉพาะเสาร์อาทิตย์จะเปิดยันสองทุ่ม จากห้าโมง
อ่าเปิดตั้งแต่กี่โมงหลวงพ่อ
ถ้าเช้านะ ตอนเช้าก็เปิดแปดโมงเก้าโมงแล้วนี้
แปดโมง ครับหลวงพ่ออืม
ตอนนี้ของถม วัดสวนแก้วเริ่มดังเพราะคนมาไม่เคยเจอรอบวัดในเขตเมืองนนท์เนี่ย
ฮะ
ที่มีของถูกแบบนี้
ครับ
มีแห่งเดียว ของถมสวนแก้ว
ครับเสาร์ที่นี่คนอื้อเลย
เยอะเยอะ
อ่าฮะ
เยอะมาก
อืม
เดี๋ยวนี้เยอะมาก
แล้วของกินนะหลวงพ่อแหมซื้อของก็ต้องหิวสิ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นะเขาต้มมัด เมื่อเช้านี้สี่ห้าร้อยมัดพลึบหมด
โอ้โห
พลึบหมด
ครับหลวงพ่อ
ไม่พอแจก
อ่าครับหลวงพ่อ
แล้วคนก็มาซื้อ
แล้วก๋วยเตี๋ยวว่ายังยังมีอยู่ไหม
มีก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าก็มี
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะบางทีเขาใส่มาเยอะ มาม่าอะไรแต่อะไรเงี้ย
โอ้ย
มาเราเรามีผักบุ้งเยอะใช่ไหม
ครับหลวงพ่อ
เราก็มาปรุงใส่ผักบุ้ง
ฮะ
ข้างนอกเขา ผักบุ้งก็ไม่มีเขาก็ต้องซื้อ
อืมจริง ครับ
ของเราไม่ต้องซื้อต้นทุนต่ำ
อืม
เราก็ขายถูกๆได้
ครับหลวงพ่อ
ขายถูกๆได้
เออ นั่นแหละเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนเดินเที่ยวเสร็จแล้วก็ก็ต้องหิวเป็นธรรมดาตอนเที่ยงอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็บางที
เย็นๆคนมักจะมาซื้อตอนเย็น
ตอนเย็น
เลิกงานแล้ว
อ๋อ
กะไม่ต้องเข้าบ้านกินข้าวทำกับข้าว
ครับ อ๋อนั่นนั่นแสดงว่าเปิดทุกวัน
ทุกวัน ทุกวันเลย
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าไอ้เป็นของถมนะ
ฮะ
ที่ราคาสินค้าราคาถูกเปิดเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
แต่ของที่ซื้อทั่วไปมีมีทุกวัน
ครับหลวงพ่อ
มีทุกวัน
อืม
เพราะพนักงานเราก็สับเปลี่ยนกัน
ครับ
ไอ้คนนี้ล้าแล้ว
ฮะ
ก็ไปพักไอ้คนอื่นมาแทน
ครับหลวงพ่อ
สับเปลี่ยนคนเรามีตั้งหกเจ็ดร้อยห้าร้อย
ครับ
เราไม่ต้องมาสั่งหยุดทั้งหมด
อืมจริงหลวงพ่อ
หมุนเวียนกันไป
ครับหลวงพ่อฮะผมผมได้บอกนะท่านผู้ชมครับว่าวัดสวนแก้วมีอะไรมากกว่าที่ท่านคิดอีกนะฮะก็มาฮะซื้อของจับจ่ายเสร็จแล้วก็มากราบหลวงพ่อนะฮะแล้วก็รับฟังเทศนาดีๆกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
ไปแล้วท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ